เช้ากัน
เอาไปใส่เนี่ย
ฮะ
จะเอาไปใส่
เนี่ย
อ่า
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเด้อค่ะเด้อวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ26หรือ27วันพฤหัสนะคะ ฝนตกทั้งวันเลย แล้วพอดีลิ้นบ่สบายค่ะ ปวดหัวก็เลยกินยา นอนเพิ่งตื่น ตอนนี้ประมาณทุ่มนึงอะค่ะ ทุ่มกว่าๆที่นี่ลิ้นก็เลยมาเบิ่งตู้เสื้อผ้าลิ้นเสื้อผ้าเยอะมาก แบบที่แบบบ่ใส่หลายเลยอะค่ะ แล้วของเสี่ยปุ๊ก็หลายเมื่อนั้นเสี่ยปุ๊ก็เก็บเสื้อผ้าสิเอาไปให้ทีมงานแน่ให้คนในหมู่บ้านแน่ค่ะ เสื้อผ้าลิ้นที่ลิ้น F มานี่ก็หลายค่ะ ลิ้นบ่ได้ใส่นี่บางเทื่อ F มาเทื่อละเหมือนกันนะคะทีละสองตัวอย่างเงี้ยค่ะ ลิ้นจะเอาไปให้คุณครูอยู่โรงเรียนเพิ่นนั่นลิ้นเคยบอกเพิ่นไว้ว่าลิ้นสิเอาไปให้นะคะ เยอะมากเนี่ยค่ะ ลิ้นเก็บออกมาจากตู้ค่ะ เยอะมาก <laughs> ซื้อแบบว่าลิ้นมักซื้อเสื้อผ้าค่ะ นี่ค่ะนี่ตัวนี้ก็สวยนะคะ ก็คงจะเอาไปให้ย่าแน่ย่าอีกผู้นึงอะค่ะ ที่ลิ้นมักไปกินส้มตำบ้านแล้วอะเราจะแต่งตัวแน่เนี่ยตัวนี้ลิ้นก็จะเอาไปให้หลายตัวอยู่ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้จัง 3-4 มื้อค่ะ ลิ้นก็มี FC น้องผู้นึงเพิ่นบอกว่าเพิ่นพิการเนาะค่ะเนาะแล้วทักแชทมาแล้วบอกว่าถ้าพี่ลิ้นมีเสื้อผ้าที่บ่ใส่หนูขอแหน่เด้อค่ะหนูก็เป็นคนพิการจังซี้นะลิ้นก็เลยเลือกไปให้เขาน้องเขา 2-3 ตัวเพราะว่ามันส่งไปหลายบ่ได้ <laughs> มื้อนั้นนะคะลิ้นก็เลยส่งไปให้น้องเขา 2-3 ตัวค่ะ แบ่งๆกันไปใส่เนาะค่ะเนาะแล้วก็จะเอาไปให้คุณครูเอาไปให้เพื่อนๆแถวนี้ล่ะค่ะ เสื้อผ้ามันเป็นแบบแฟชั่นเนาะค่ะเนาะลิ้นบ่ได้เป็นคนใส่เสื้อผ้าแพงอะค่ะลิ้นใส่เสื้อผ้าแค่ตัวละ100 200อะค่ะบ่ไม่ใช่เป็นคนแบบบ้าแบรนด์เนมนะคะลิ้นใส่ธรรมดาลิ้นประหยัด <laughs> เนี่ยค่ะมันก็มีบางตัวที่ F มาแล้วลิ้นใส่บ่ได้เพราะว่าลิ้นเป็นคนโตสูงอะค่ะมันก็จะใส่ไม่ได้หลายๆตัวนี่ก็กระโปรงตัวนี้ก็ใส่ไม่ได้ลิ้นโตสูงเกินไปค่ะซื้อมามันเหมือนสวยนะคะแต่ว่าพอใส่จริงๆลิ้นใส่บ่ได้นี่อันนี้ก็สวยนะคะเสื้อลิ้นก็ชอบอยู่เด้แต่ว่ามันหลายโพดอะค่ะลิ้นก็บ่ค่อยได้ใส่จังซี้ค่ะนี่ค่ะ เป็นเสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ นี่ <laughs> ก็ยังดีๆอยู่เลยค่ะนี่ อันนี้ลิ้นซื้อมาจาก วัดอีหยังเนาะ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ มันเป็นเสื้อแบบผ้านี่เฮาอะค่ะ แต่ว่าลิ้นก็ซื้อมาทั้งๆที่ตัวเองมันก็ไม่ได้ใส่อะค่ะ <laughs> บางเทื่อก็แบบว่าใส่ไปเป็นแบบผู้ใหญ่นะคะ บางเทื่อลิ้นคิดว่าลิ้นอยากใส่จังซี้นะ เวลาไปงานอีหยังที่แบบว่ามันเป็นแบบอันแน่ๆนะคะ มันก็น่าฮักอยู่เด้ ในบางมุมที่เราอยากเรียบร้อย อยากไปวัดไปวาจั่งซี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ มันเป็นชุดเดรสจังซี้ค่ะ ชุดเดรส นี่ก็ซื้อมา นี่ก็เสื้ออย่างเงี้ยค่ะ เสื้อสีน้ำตาลคอปาดไหล่ ลิ้นก็จะ นี่ อย่างเงี้ยค่ะ ข้อยืด เสื้อยืด แต่ว่าลิ้นลืมไปว่าลิ้นอะอายุ 40 แล้วแบบบางลาย อุ๊ย อันนี้ได้ปะเนี่ย บางลายก็ใส่บ่ได้เด้ค่ะ อันเนี้ย นี่ค่ะ ลิ้นซื้อมา ลิ้นแทบบ่ได้ เอ้ย ใส่เทื่อเดียวมั้งค่ะตัวเนี้ย นี่เป็นเสื้อเชิ้ตเนี่ยตัวเดียวเนี่ย ใส่อยู่เทื่อเดียว แล้วก็บ่ได้ใส่ แล้วนี่ก็ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะ นี่ สวยนะ แต่ก็ว่าจะให้เพื่อนไปแล้วค่ะ เพราะว่าลิ้นใส่ตัวใหม่ไปเรื่อยค่ะ เห็นแฟชั่นใหม่ออกมาก็แบ่งให้เพื่อน ลิ้นนี่คนให้น้องสาวแบบหลายแล้วเด้อค่ะ น้องสาวนี่ เฉพาะน้องสาวนี่ก็ได้หลายแล้วค่ะ บางตัวก็ซื้อมาเล่นๆนะคะ <laughs> ซื้อมาก็บ่ได้ใส่จังซี้ค่ะ ตัวละ100 200 มักเสื้อผ้าแบบธรรมดา บ่แพงอะค่ะ แล้วจะมีคนใส่นำลิ้นได้บ่ บางเทื่อลิ้นก็ใส่แบบโป๊ๆแหน่เด้ บ่ได้เรียบร้อยอะ เพิ่นเลือกเอาเนาะ อันนี้ก็เสื้อตัวนี้ลิ้นก็ใส่อยู่เด้ ใส่ดีอยู่เด้ แต่ว่าลิ้นก็สิให้เขาไป นี่ ตัวนี้ <laughs> ลิ้นเอาคลิปมาฝากค่ะ เดี๋ยวลิ้นจะ ก็จะมีของเสี่ยปุ๊อะค่ะ เดี๋ยวลิ้นจะเอามาให้เบิ่งแล้วกันของเสี่ยปุ๊ ก็สิเป็นเสื้อผ้าที่ลิ้นบ่ได้ใส่กับเสื้อผ้าของเสี่ยปุ๊นะคะเนาะ เอาไปฝากคนในหมู่บ้าน อันนี้เป็นเสื้อแขนยาว งามอยู่เด้ค่ะตัวนี้ นี่ใส่ให้เบิ้งนี่ ก็ สไตล์ไผสไตล์มันนะคะ ที่จริงมันก็สวยนะพับแขนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบลายตัดกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลิ้นถ้าคนตัวเล็กๆใส่เขาจะพอดีอันนี้ลิ้น ตอนนี้ลิ้นเริ่ม โตใหญ่แล้วค่ะเนาะ <laughs> เป็นเสื้อ ลิ้นบ่ขายหรอกค่ะมีบางคนก็บอกว่าคือบ่ขาย10-20 บาทก็ขายไปยังไงค่ะลิ้นบ่ได้ขายเด้อค่ะลิ้นให้คนใส่ดีกว่า แบ่งๆกันไปเนาะค่ะเนาะ มาก็ ซื้อของบ่แพงหรอกค่ะ ขายก็จักผู้ใดสิเอา นี่ค่ะ เสื้อยืดธรรมดานี่แหละ เสื้อผ้า แยกออกมาแล้วแล้วลินก็จะ เก็บอีกหลายตู้เด้อค่ะเด้อยังมีอีกหลาย ในตู้อะค่ะ <laughs> มีตู้อยู่5 ตู้นะคะนะอันนี้แค่ตู้เดียวนะคะอันนี้คือตู้เดียวนะคะที่ยังเก็บออกมาไม่หมดอีกประมาณ 3-4 ตู้นะคะเนาะ
เอาไปใส่เนี่ย
นะ
จะเอาไปใส่
เนี่ย
อ่าฮะ
เอาไปใส่ทีมงานครับบ่ได้ใส่นะครับใส่บ่ได้ อ้วนขึ้นซะแล้ว
โอ้ยฉันบอกแล้วว่าให้ผอมให้ผอม
แม่นั่นคือเสื้อผ้าไม่ค่อยได้ใส่นะครับ
เก่าแล้วอะค่ะ
ก็เอาไปโละไหม
ลิ้นกับว่าสิเก็บไว้กันดิ หลายโพด
ไปฝากเที่ยงตอก ฝากทีมงานนะครับได้ใส่อะไรก็ใส่ไป
เอาไปให้อัน ให้แต่พี่โป้เนี่ยเสือแล้วน่ะคนขับรถแห่เธอนั่น สีซีดสีจางหมดแล้ว
นะเอาให้เองนี่ใส่บุ
ลายอยู่ค่ะเสี่ยปุ๊
เก็บไว้ก่อน เกงก่อน ไม่ค่อยได้ใส่นะตัวดีๆเลยเนี่ย
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นทุกมื้อ แล้วไปซื้อไม่กี่บาทเนี่ย
แต่บ่ละก็ใส่สุดนี้มันหลายก็เอาออกจากตู้ครับ ไปซื้อไหม
<laughs> เสื้อผ้าลายแล้วค่ะทั้งตู้ทั้งไอ้ยังเต็มอยู่
ไม่มองไว้นะครับ เราก็ออก ธรรมดา เห็นบ่
เอาไปให้ตาพี่โป้แบ่งให้เราเนี่ย
รถแห่เนาะ
เออเสื้อรถแห่ไปให้ตาพี่โป้ เพราะว่าเรา
รุ่น
รุ่นไหนเนี่ย รุ่นที่รุ่นไหนนี่รุ่นที่สอง ไหนอ๋อ
ไปเลย
งามนี่เดียว
ไปสีอะไร
เห็นแล้วว่าเธอเยอะอยู่
เนี่ย
ให้ลูกน้องใส่
รถแห่สีขาว
สีขาวก็มีด้วยค่ะเนี่ยเห็นไหม
อาจจะรุ่นสุดท้ายก็ได้นะมั้งครับ เดี๋ยวมีงานสุดท้ายคนตัว ตัว
อะไรนะ
อาจจะไม่ทำอีกแล้ว เดี๋ยวนะครับ
เสื้อรถแห่ให้กัน
เพี้ยน
เออ นี่สีน้ำเงิน
โอ้ หลายตัวเลยพี่ปู
ให้ตาพี่โป้อะ เอาให้เราไก่โทน โทนกับตาพี่โป้ใส่เดียวกัน
เบอร์ M เลือกครับเลย
วันนี้สั่งเสื้อรุ่นใหม่เลยอะ ใส่ชวดออนทัวร์อันนี้เสื้อใคร
เสือเลย เยรันพันเมีย
อ๋อ
ผู้ชัวร์ครับ นี่ก็ให้นะครับ จวด
ตัว L ของฉัน
เออ เดี๋ยว
ฉันใส่ได้อยู่ เอาไว้ แต่ใส่อยู่
นี่จะเสืออะไรเนี่ย นี่ นี่ก็
รุ่นไหนเนี่ย
บวชมิวสิกซาว
ไม่ใช่ อ๋อ
เอาไก่
ของบ่าวไก่ ลายค่ะเที่ยวเก็บให้
แสดง เยอะ
โอเค เอาบ่พับเลยสิ
พอแล้ว เอาอย่างเสียเวลา แค่มันยืนรอตัว
แค่นี้ละ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะลิ้นมาทักทายกันย่านลืมหน้าลืมตากัน <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของลิ้นนะคะ และเป็นกำลังใจให้ลิ้นทุกคลิปเลยค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเด้อขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ